สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในเวลาบ่ายๆแบบนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยกับช่องข่าวสีสันข่าวดารากันนะคะ และสำหรับข่าวแรกในบ่ายวันนี้เราจะมาดูความเคลื่อนไหวของลำไยไหทองคำและปุ้ยแอลกอฮอล์กันนะคะ ขึ้นเวทีเดียวกันกับอดีตแฟนชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันลั่นแบบนี้ค่ะหลังมีการขึ้นป้ายงานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งในวันแรงงานวันที่ 1 พฤษภาที่จะถึงนี้นะคะ สนุกสุดมันวันแรงงานแห่งชาติ ที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีปรากฏว่าเป็นนักร้องดังอดีตคู่รักอย่างลำไยไหทองคำและปุ้ยแอลกอฮอล์นะคะที่จะขึ้นเวทีเดียวกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆอยากจะไปดูกันเลยค่ะ แม้จะระบุเวลาขึ้นเวทีคนละเวลากัน โดยลำไยขึ้นเวทีเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาทีและอดีตแฟนหนุ่มขึ้นเวลา 22 นาฬิกา 30 ถึง 24 นาฬิกายังไงทั้งสองคนก็ได้เจอกันอยู่แล้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเชื่อว่างานคอนเสิร์ตนี้คงจะถูกใจแฟนๆอย่างมากมายกันเลยค่ะ เพราะว่าลำไยไหทองคำและอดีตแฟนอย่างปุ้ยแอลกอฮอล์นั้นจะได้ขึ้นเวทีเดียวกันนะคะสำหรับแฟนๆคนไหนที่อยู่ใกล้กับงานก็อย่าพลาดที่จะไปให้กำลังใจกันนะคะ เชื่อว่างานนี้คงจะสนุกกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่ตรงกับวันแรงงานแห่งชาติด้วย อย่างไรก็ขออวยพรล่วงหน้านะคะ ขอให้มีความสุขกันเยอะๆค่ะ